รอบอาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็อันนี้เป็นแหวนแก้ไขนะ ตัวเรือนของลูกค้ามันเป็นตัวเรือนเงินนะ แต่พลอยหายไปนะ เราก็หานิลใส่เข้าไปให้นะ แล้วก็ชุบสองสีนะก็ใส่นิลเข้าไปให้เป็นแบบนี้นะ เป็นงานสไตล์อเมริกันสไตล์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกำไลเพชรนะครับ โจทย์คือลูกค้าเขาใช้ไปนานแล้วตรงตุ่มกับตัวบานพับมันไม่ค่อย ล็อกไม่ค่อยอยู่นะ เราก็เสนอในการแก้ไขทั้งหมดให้ แล้วก็เปลี่ยนเลข8กับตุ่มใหม่ให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนอันนี้ลูกค้าส่งภาพมานะให้ Copy นะเหมือนแบบเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็อันนี้เป็นงานสั่งทำนะงานใหม่นะอันนี้เป็นงานแก้ไขนะ เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวเต็มของงานอันนี้กันนะครับ ท่านใดสนใจนะอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้นะ หรืองานแก้ไขนะ หรือทำใหม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไซส์หาพลอยเงี้ยเราทำให้ได้หมดนะครับ ก็ลองทักเข้ามาถามนะครับ Simple Jewelry and Stone ยินดีบริการครับ สวัสดีครับ